เฮ้ย ก็คืออะไรนะ ตอนเนี้ย
เธอเล่นกับคนดังเหรอ
มัน ถ้าไม่ทำมันจะเผาเตาธรรมดาแล้วที่แบบทุกคนจะเป็นอ่ะ
แล้ว ผมว่าเราควรลงมาเผาให้เราอย่าง ไม่ไหวจริง
ต้องการในเกมหรือเปล่าลอง add มาในเกมดูครับ add ผมมาในเกมดูนะ มันไม่ขึ้นเลยครับ
ไม่เห็นกล่องค้างเหมือนผมไหม
ใช่ กล่องหน้าปากค้างอะ เร็วเหมือนปกติเลยใช่เร็วเหมือนปกติเลย
กล่องกล่อง กล่องแบบ
เดี๋ยวผมลอง add ไปในนี้แล้วกัน
กล่องผมไม่แค่สมจริงอะพี่แบบเปิดค้างไปเลยอะ
เอลาเลีย ARK อ่ะลอง add ในนี้นะผม add ไปแล้วครับรับ add ด้วย
มีคนละหนึ่ง ถ้าคนที่11มาเราจะหนักหนาสาหัสกว่านี้ก็ได้นะ
ไม่รู้เลยอะตอนนี้ไม่รู้เลยอะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว คุยกับลมอยู่ป่าวะเพื่อน
ตรงนี้น่าจะใช่
ผมตามคุณท็อตก่อนนะเก็บไอ้ต้องเก็บจากด้านบนลงมาด้านล่าง
ตอน
ไอ้จาก
นี้ขนมปังทำตัวละ
ด้านล่างมาด้านบน ไปหาหมู่บ้านเลยไง
ทำหมู่บ้านมา10 กว่าหลังแล้ว
โอ้โห
อย่าลืมกลับมาหาด้วย เอาของมาฝาก
ไม่กลับ ไม่กลับ
อ่ะไม่กลับอ่ะ
ไม่กลับกันเออไม่เป็นไร
โดนซุปสั่งฟ้าผ่า
พี่ทำสปาไลนิ่ง
เปียง ไล่ตัวนี้คือ ฝ่าลงหัวเลย
สปา ไลนิ่ง
เออ
เจ้า
เช้าแล้วเหรอ
ใช่ แบบจะเป็นเหมือนแบบไอ เชอร์แซมอ่ะ
โอ้โหพระอาทิตย์ช่าง
อะไรที่คุณจะทำแก
พระอาทิตย์ช่างส่องแสงสว่างเหลือเกิน
อะไร แต่
ฉะนั้นเราก็
ผมเป็นที่กะโลขนาดนี้มาก่อน
อันนี้ได้นะคะ โอ้พระอาทิตย์
พี่ต้องไปดูขึ้นไปบนบ้าน
แล้ว ตรงนี้เหมาะกับทำเลบ้านพอดี
เต็ม
พี่ดูติ๊กปีที่ปรับ
อยู่ใกล้บ้านเพื่อนด้วย
ดูติ๊กปีน่ะ
มันต้องปรับอะไรนะมันเป็นคำสั่งอะไรนะ tick speed เหรอ
ทำมาแล้ว
เราอยู่คนเดียวนะคะเราก็ต้องแบบ
คำสั่งอะไรอะคำสั่ง ด้วยเหรอ
นี่ไง
ไม่ต้องกว้างก็ได้นะ
ทำไงอ่ะ
จำไม่ได้อะทิกสปีดอะทิกอะไรเนี่ยพี่เกม
ไปลองพิมพ์สิเกมรู้เหรออ๋อ
เกม ไม่ก็ทิกปกตินะจำไม่ได้
อุ้ย ตกใจ
ติ๊ก ติ๊ก ไม่มีแฮะ อ๋อเนี่ย random มันมีแต่ random tick speed อะ
แรนดอมมันจะเป็นแบบ
นี่นะคะบอกไม่ต้องกว้าง
อ๋อเหรอก็ไม่ใช่อ่ะดิไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนก็ได้ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง
เอา
เราจะ
โอนวัด
อ๋อไม่ทำไม
1 2 3 4 5 6 7 8
เอาประตูใส่ทางไหนดี
9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 4ว่าไง
เออ
หมู่บ้านมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะผมเดินออกจากหมู่บ้านปุ๊บฟ้ามืดเลย
อุ้ย อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็ได้
โอ้โห โอ้พี่มันดีเลยยัน
เอาตรงนี้เป็นบ้านก็ได้
ใช่ใช่มัน delay ยันพลังของโลกเวลาของโลกก็ delay ตอนเนี้ย ทุกคนโดน delay หมดครับ อุ้ย เสียงอะไร นี่ฮาวเราซื้อ
เชื่อเราซื้อ
โอ้คนที่11มาแล้วตอนนี้โลกเราจะเป็นยังไงพี่
โลกเราก็จะ
โลกเราค้างมากเว้ย
เบอร์ชอบ
โอ้โห
เบอร์ช้า
เอ๊ะ
ช้า
พี่ผมขอเหล็กเนี่ยจะมาสักดอกแล้วกัน
เอาเลยเนี่ยเหล็กที่เผาอยู่เนี่ย
เอาหมดแล้วเหรออยู่ในตัวพี่หมดแล้ว
อยู่นี่ไงเจ้าแจ้เห็นดูพี่เลยเนี่ย
ฉันว่า
อ๋ออ๋อ
โอ้โอ้เนอะ
มันเป็นเพราะเน็ตด้วยแหละ
ก็ไปเลยแค่ที่แหละผมเกาะผมมีเกาะละเกาะกลาง
คือเกาะสตีฟ
อันนี้ได้ไหม
อะไร
โอ้
เขาส่งไป
ตอนเขาเล่นบอลผี
เราสร้างบ้านชิวๆนะคะทุกคน
เหมือนกับตายอ่ะ
โอ้โหกับตา
อุ้ย
ผมต้องพาพี่ไปเล่นแล้วแหละเอาแบบ
นี่ได้เลยนอกรอบ
เนี่ยมันเป็นอีกแล้วอ่ะเน็ตหรือเปล่า
พี่จะได้เห็นว่าอันนี้พี่ว่าหนักแล้ว
เอาคันธนูมาทุบแทนเพราะว่ามันทุบเร็วกว่านะคะ
ดีเลยนี่
ผมว่าอันนี้หนัก
เก่งๆหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเขาคือใคร
อันนี้ แต่ผมว่าอันนี้หนักกว่านิดหน่อยไม่ได้นิดหน่อยเยอะเลยแหละเพราะมันเล่นไม่ออกเลย
มันบังคับยากจัง มาค่ะอัปเดตเนี่ย
มีคนจอยมาหนึ่งคนแล้วกี่คนแล้วเนี่ย อืม ลงจากที่สูงแล้ววางน้ำรับไปแล้วอยู่น้ำหาย
โอ้
ใช้เทคนิคนั้นไม่ได้
เทคนิคอะไรเอ่ยเมื่อกี้มันแบบ
เทคนิคก็นี่ไงอะไรนะโดดลงมาแล้วใช้ถังน้ำอ่ะ
เดี๋ยวคนนี้มาจากไหนเดี๋ยว เอาของมาให้โอ้คนนี้
อ๋อเป็นคนดีเป็นคนดี
เรียกว่ากลับมาของหายหมด
อ่ะ จบเลยนะอย่างนั้นนะ
เดี๋ยว แล้วดีมาทำอะไรที่นี่เขารู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นี่ อืม
<laughs> ต้องใช้ทำเสียงกัน
อุ้ย
เขาโดน warp มาน้องชายโดน warp มา เฮ้ยมีเสียงพ่อมดด้วยเฮ้ยไม่ใช่แม่มดเฮ้ยพ่อมดหรือแม่มดนะพ่อมดแหละเฮ้ยแม่มดดีกว่าเออเสียงแม่มด
สร้างบ้านกลางทะเลทรายนะคะ
ดูมันขู่ใหญ่เลยน้องชายพ่อมดขู่ใหญ่เลย
นายเป็น stalker กันเหรอคุณดรีม
อ่ะน้องชาย ไปผจญภัยข้างบนกันดีกว่าปะ
ใครเนี่ย
แล้วก็ปล่อยให้แร่มันเผาไว้งั้นนะ
เหล็กไปไหนหมดอ่ะเมื่อกี้ผมโดนมัน
แล้วดูเราใช้ตัวละครในโรลเพลย์ดิ
เหล็กกำลังเผาอยู่นะน้องชาย
มัน
กำลังเผาอยู่กำลังเผาอยู่ ปลามดครับฮะ น้ำมดอ่ะ เฮ้ยวันที่สองแล้วโอ้โหภูมิใจเล่นมาตั้งนานเพิ่งวันที่สอง
ดูติ๊กปีสัก100เดี๋ยวพี่ก็แบบเวทอีเทเวนอ่ะ
อ๋อ
คือว่า
เออ
วันที่100เลย
ไหนบอกเล่นกับคนดัง
ก็ใช่ไงคนดัง
ไหนคนดัง
น่ะคนดัง
อุ้ย เหลืออีกหนึ่งวันทุกคน เรามีเวลาอีกหนึ่งวันเท่านั้นนะทุกคน
อีกหนึ่งวันแล้วหายไปเลยเหรอจะจบไลฟ์แล้วเหรอนอยอ่ะ
ไม่ใช่
แต่ดีที่แบตยังไม่หมดนะแบตเหลือ12
มันจะไม่มันจะแบบ
เฮ้ยบ้านมีเจ้าของด้วย ด็อกพีโอ
เอื้อ
อินดี้ อินดี้ที่ทำอะไรไว้ตรงนี้
สวนของด็อกพีโอโอ้โหมีวางไว้หมดเลยฮะอันนี้บ้านใครอ่ะ
แล้วก็ดูอันที่เขาส่ง
ว้ายคนดังมาคนดังมาใช่ปะ
ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วันที่สองแล้วคะใช่ครับเพิ่งวันที่สอง ที่บ้านใครเนี่ยไม่
ไม่น่าไปแกล้งดีเลยตา
ไม่ใช่บ้านฉันละหนึ่ง
ข้าจะเทพเจ้าแห่งสายข้าในยามโล
เพราะว่าฉันเพิ่งสร้างบ้าน
แล้วไหนบอกเล่นกับคนดัง
ว่า
คนดังอยู่อีกแมป
บ้าน
แมปเดียวกัน
ผมมีเลยเลยฮะ
มันแค่พื้นที่กว้างเฉย
โลมีเลเลย มาบ้านไหนอะ อยู่ไหนครับเจ้าของบ้านอยู่ไหนว้ามาหาเยโค ผู้ออนใช่ไหมผู้ออน
ใช่ตัวทรยศเนี่ย
ๆหนูเล่นกับคนดังอยู่ <laughs> เสียใจเต้ย
ไหนบ้าน
เฮ้ยเนี่ย
สร้างประตูยังไงอ่ะ
เอ้ยมันจะรักแบบ
กำนะ
อะไร ที่เคยตอนที่
อ่า
ไอ้มันก็เก่งในตรงพื้นอ่ะ
โอ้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 ยนี่บ้านโอ้ย โอ้ยบ้านสุดโหดน้องชายอู้
เฮ้ยมีคนมาทำประตู Nether ให้เราอ่ะ
อุ้ยใช่เหรอ สุดยอด
สร้างประตูยังไงนะ
ทำให้เขา
เก่ง
อ่าเจอ
ที่แกบอกอะว่าเป็นอะ
วับใครหาใครครับ
พี่ฟรีว่ามันมาหาผมแล้ว
พอผม
วับฮะวับใครมาหาใครนะ
ว่ามันหรือมันจะไปหาพี่
อ๋อวับอีนี้ไปหา
ไปหาพี่อ่ะมึงไปหาพี่กูมาหากู
อ่ะ วับไปแล้ววับไปแล้ว อืมไม่มีลูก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 
นี่ <laughs> โอเค
วับที่ค้างเลยเหรอ
ได้ยินครับ
ว่าแบบเกือบร้องไห้
นี่ครับ
โอ้เต็มเลย
ประตู <laughs> เล่นกับคนดังต่อได้เย้
แล้วจะมีตัวอะไรแต่มันจะมีตัวอะไรอย่างสุดออกมาแป๊บนึง
นี่ทุกคนเรามีความคิดดีๆอุ้ย
เออโพสมา
เดี๋ยวผมสร้างบ้าน obsidian ได้ไหมครับ เอ่อ
เซิร์ฟกำลังร้องไห้
อาร์เซนอลน่าร้องไห้นะ
ไอเอฟบ้าบาโบร
โอ้ยใช้เวลา2.9วิในการเปิดเข้าหอ เรียนแข่งเลย
เดี๋ยวมันจะมีตัวหลุดออกมาเอางั้น
นี่
ทำเนี่ย เวลามันเปิดเข้าเปิดออก
เออก็ได้อ่า
พอกัน ได้
ก็การทำไอ้
ได้ปะอุ้ยได้เฉย
ดู
ไม่เป็นไรแค่วันเดียวเองเชื่อ ทำไมพี่คนเดียว
เรียน
ปาเลสโอ
นะครับ
เราจะไปบุกนรกแล้วไหม
แล้วเราจะทำป้ายบ้านยังไงอ่ะ
อันดับอะไรอันดับฟ้าแบบผมไหม
เลย
พี่อยู่ไหนผมไปหาดิ
อยู่กับครูองค์
มาไปไหน
ได้เลย
พาไปเล่นพาไปเล่นไปเล่นไหนครับเล่นบ้าน
เอาไปด้วย
ทีละคนนะ
TP at all จะเกิดอะไรขึ้น at all entity นะไม่ใช่ at all player นะจะระเบิดเลย
คือพี่ดึงผมตอนแบบ อันนั้นอะแรก
มันต้องมีอะไรวะช่าง
รอยเท้า
คนเท่สติ๊กลอยตาม อ่ะมาละ
ครับตอนนี้แหละ
อ่า นี่คือบ้านที่โอสร้างไปเลย
เดี๋ยวเราค่อยหาฐานนะคะทุกคนขี้เกียจหา
มีบ้าน
สร้างบ้านไว้ก่อน
บนภูเขา
เรียกกับพี่โอเถอะ
แมวอะยอทีโอมันคิงกิมสัน
อีริวซัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เขาแบ่งขนมปังหน่อย
ไม่ครับเราไปทำ
พี่ผมขอ
อะไรอะไรโอ้โห
ครับ
เดี๋ยวขนมปังร้อนแบบ slow life ไม่โคตรเท่อะ แล้วน้องชายลองโยนขนมปังดิ
ได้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 โยนให้ดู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 
slow life มาก โอ้โหดูความ slow life ดิ
เรายังสร้างบ้านกาเหมือนเดิมเลยนะคะเนี่ย
แหลกสุดๆไปเลย
ฟังพี่
โอ้โห มันแบบว่าหน่วงมากเลย สุดสุดหน่วงไปเลยครับสุดหน่วง
เราก็มีตรงประตูเนเธอร์เผื่อไว้กับ
อ่า แล้วเราจะไปไหนกันต่อ
พี่ดูผมไม่ดีนะพี่ดูผมไม่ดี
ยังไงยังไงยังไงไหนไหนดูละดูละ
3 2 1 Let's อ่ะ
เอา
อ่ะไม่ได้คิดไปเลยเอาไปเอา
เอา เอา <laughs> ไม่เหมือนที่คิด <laughs> อ๋อ โอ้โหเดี๋ยว
สา ธุ ขอ
มันว้าไปไกลมากน้องชาย
ถ้าใครมา
ด้วยความที่น้องป่าไว้อะ
พังบ้านฉันนะขอให้ไม่มีแฟน
เล็ก
ขอด้วย
ประตูนี้ได้มองเลย
เดี๋ยวประตู Nether อยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล
โอ้ยค้าง โอ้
ประตู Nether โคตรเล็กเลย
นี่ประตูนี้สำหรับถึงคนใช้แล้วแบบ
ตอนเข้าโลกใหม่ พูดว่าไงนะยังไงนะผมพูดว่าไงนะ คุณตาลผมพูดว่าอะไรคุณตาล ลงโมชั่น
You your girl.
เราจะไปได้ไหมอ่ะเราจะไปได้ไหมอ่ะ เฮ้ย เป่าอะไรอ่ะ
ว้าไปหาเลยอ้าวว้าไม่ได้ติดดาว
โอ้
เฮ้ยเห็นนมปัง
มันจะเข้าตัว เฮ้ย
ใจมาก
มันจะไม่เข้าตัวเลยอ่ะดูดิดิโอ้เข้าแล้ว
เดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขอตัวไปทำธุระก่อนนะทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
<chuckles>
ท้อเลยอ่ะโอ้โหวางอะไรเนี่ยต้องไปขุดออกอีกโอ้ เฮ้ยคุณเร็วคุณเร็ว ดูดู
ว้า เออว้าไปรัวเลยตัวจริง
อ๋อไม่แรงไม่แรงมากไม่แรงมาก
เคลียร์ว้าวิดีโอโดนวิดีโอ
เรียบร้อย
ยังค่ะ
จะออกแล้ว
<chuckles>
ขาดออฟซิสองอันน่ะ
อุ๊ย
อะไรอะบอกอะไร
ครบพอดีอ่ะโห คือแบบ เหมาะพอดีอ่ะทุกคน
คนเรา ลงไปสวรรค์ไหมคะได้เหรอก็ไปยังไง ยังไงคะโอ้ my god ตอนนี้มัน
นี่ไง พี่ดูวิธีการไปสวรรค์
ยังไงไหน
นั่นแหละไปซะโบยบิน
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหน ดูฉันให้ดี
เย
ฉันไป้ไหนไม่รู้
ทำเสร็จแล้วเย่อ้าว
เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
กลับมาเรียนวิ
อ้าว เหลืออีกหนึ่งรูอ่ะ
เรียนรู้ อ่ะแล้วก็เดี๋ยว เข้าไป
เนี่ยเราไปขโมยของเขาอ่ะขอโทษนะคะหนูขอ
เปล่า
หน่อยนะ
คุณเอาไปแน่เลย แล้วตัวนี้คืออะไรอ่ะ เรดบูลเหรอเรดบูล หรือว่ามันเป็นอัปเดตใหม่
มูฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเก่ง อะไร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  ไหนเออ
โอ้
อะ มันคืออะไร
โอ้ชู
อ่ะ อ๋อโอ้นี่เลย
อะไรเลย รับพรอะไรวะคุยอะไรกัน
อย่าว่างั้นงี้เลยยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร
ทำไมมันใช่ละ
ที่โยนใส่หัวเสียงเพลงเลย
ว้ายตาย
ถามจริงว่าเราเล่นมาขนาดนี้ยังเพิ่งวันที่สองเองเหรอ
ใช่เป็นคนที่สองใช่ใช่ตามไปตามไป
เอาขนแกะมาทำเตียงนะคะ
วิธีการปรับไปคือสิบพีมันน่าจะ
ปรับยังไงอ่ะเราต้องปรับยัง
เกมดูแล้วก็ดู
ไม่
เกม
โอ๊ย
มันไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ของจาว่าเปล่า
นั่นคือ
เอ้ยเนาะ
อ๋อใช่
พอนะ เดี๋ยวผมลอง
ของโอพีอะโอพีอะนะ
จะ
ถ้ามึงบินได้ในกูร้อง
นี่ไงแล้วก็ครบแล้วทุกคนแล้วก็
เฮ้ยพี่
โอ๊ยค้าง
ไม่ใช่ไม่เอา
เออ ให้ลองแล้วลองเฉยลองเฉย ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
นี่ไง
ไม่ต้องนะ พี่ตัวนี้
สวัสดีค่ะ
เย้
วันนี้เจอกันสองรอบเลยฮะชื่อบิ๊กครับ
ทำได้แล้ว
อันนี้ ถ้าว่าแต่คนนี้มี
นี่ค่ะทุกคน
ไดมอนด์
เราทำตลอดนะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะปัญหา
เราด้วย
นั่นแหละ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
วันนี้เจอกันสองรอบ
ไม่ใช่เขาไม่ใช่ว่าตอนนั้นเขาเพิ่งเข้ามาเหรอพี่ทำไมตอนนี้เขาได้ไดมอนด์กว่าเราอะ
นี่ค่ะ
เอ่อ
นะคะที่เราชอบทำนะคะทุกคน
เอ็กอะไรนะ
Excel
ใครอ่ะไหนดูสิ
Excel น่าจะ Excel หรือเปล่า
ว้าวคนเดิม
หรือไม่ก็ดวงดีมากๆเหมือนดรีมอ่ะ
เด็ดผมอยากรู้เลยเขาไปย้อนดูแล้วว่าเราไปทางไหน ทำไมเขารู้ว่าเราอยู่ที่นี่
จิตสัมผัสอ่ะ
อาร์พีโน
เรานี่โชคดีเนาะเพื่อนเนาะ
อันนี้ อะไรมีคนบอกว่ามีคนเจอเพชรแล้วทุกคนเจอเพชรแล้วแต่ยังเพิ่งสร้างบ้านเสร็จเองอ่ะ
ใครไม่รู้
ผมมีบ้านเหล็กถ้าผมออกบ้านผมหายไหมครับเก็บไว้ในตัวดีกว่าครับของอะไรที่เป็นที่ไม่อยากให้คนขโมยอะครับเก็บไว้ในตัวดีกว่า
อ่ะ
ขอดูวิธี ทำให้เกมมันเร็วขึ้น
เอ็กซ์คาลิบาเอ็กซ์คาลิบา
แล้วมึงจะเสียใจ
กินข้าวไม่อิ่มสักที
กินจุ
<laughs> กินจุกินจุ ไปนาโลกไปไม่ได้ ขาด obsidian อีกสองอันครับ
เล่นเอสเจียเตอร์กันหน่อยประตูอ่ะ
เออลง mod ไปสวรรค์เนี่ยครับเล่นใน Java Edition
แล้วทำไมคุณดีเขามาจากบ้านเราเลยอ่ะพี่เขาไม่หมกมุ่นเลยในบ้านแล้ว
เขาอยู่ด้วยเลยอาศัยคนที่
Yes
สี่
ในที่สุดก็เสร็จละ
ใช่
ทำไมเขาของให้เรา
ทุกคนงั้นเราขอไว้แค่นี้นะบ๊ายบายค่ะจุ๊บ.
ว่า ได้